มันได้เวลาแล้วไปเก็บไข่กันนะ <laughs> อ่ะ ไปเก็บไข่ก่อน สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะ มาเก็บไข่ไก่อยู่ฟาร์มไก่หลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นฟาร์มไก่ไข่นะครับ ย่อมๆ นะครับ เก็บไปแล้วเทื่อหนึ่ง ได้แผงหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเก็บอีกรอบสองเนาะ มาเบิ่งความเป็นอยู่ของน้องไก่ซะก่อนนะครับพี่น้อง ครับ เปิดเพลงให้ฟังพร้อมด้วยเดี๋ยวนี้นะครับ สำหรับไก่ไข่ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อ่ะ เข้าไปเบิ่งข้างใน เอา เข้าไป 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 นะครับ อ่ะ น้องไก่ คุ้นๆ พี่น้องนะครับ ผลพลอยได้ก็คือนี่แหละ มูลของเขานี่แหละนะครับ สำหรับไว้ให้เฮ็ดปุ๋ย อ่ะ เพลงเขาผ่อนซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บ่ได้เฮ็ดฮังไว้ให้พี่น้อง ยายนำพื้นเลยสำหรับไข่ไก่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาใส่ละ ลังสิเอามาใส่แม่นพากันเข้าเต็มหนึ่ง เดี๋ยว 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 เอา ให้เก็บไข่พี่น้อง เก็บไข่นะครับ ปล่อยเขาไข่แบบอิสระนะครับ บ่มีฮังนะครับ เก็บเลย นี่พี่น้อง ไข่สดๆ ขายมื้อต่อมื้อนะครับ พี่น้อง ท่านใดที่สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ <coughs> อ่ะ เก็บไข่พี่น้อง เก็บไข่ แต่ข้อเสียก็คือ มันไข่บ่ไปที่ไปทาง เดี๋ยวเผลอเหยียบแตกนะครับ อ่ะ ใส่มาไข่ใส่แน่นี่ มา เก็บไปเที่ยวหนึ่งเลยนี่พี่น้องนะครับ ได้ไปแผงหนึ่งแล้วมื้อเช้านี่ จำนวนไก่ไข่ 150 ตัวนะครับพี่น้อง นะครับ ได้ไปแผงหนึ่งแล้วนะครับ ไก่ส่วนนี้มันเพิ่งจะเริ่มไข่พี่น้องนะครับ เพิ่งจะเริ่มไข่เนาะนะครับ ยังบ่ทันหน่วยใหญ่ปานใดนะครับ อ่ะ เอามา อ่ะ พี่น้องนะครับ เก็บไปเทื่อหนึ่งแล้วนะครับ เก็บมื้อละสามเที่ยวนะครับพี่น้อง เอาไปทำมันจะเหยียบแตกนะครับ เดี๋ยวไปทำมันจะเหยียบแตกนะครับ ต้องรีบเก็บนะ อ่ะ ว้าย หุ่มยังเนาะ แห่น้ำลังหยาบๆ เลยนะครับ ไก่ไข่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้เสริมด้วยวิตามินนิดๆ หน่อยๆ นะครับ เพื่อลดความเครียดเนื่องจากอากาศร้อนนะครับ อ่ะ นะครับพี่น้อง เป็นหยังจะเขามาเก็บได้หน่อยๆ ก็ได้ติ อย่ามันอันสับแตก อย่ามันเหยียบแตกนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ กล่อมจักหน่อย เอาบ่คือมิดอิมซิมให้นี่
หาร หมอลำขันทอง หมอลำคำตุน หมู่นี่แหละครับ เป็นหมอลำรุ่น
โอ้ แตก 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 โอ้ย แตก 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 แตก
คันสิเว้าประวัติพื้น
เบิ่ง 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 ควรไปฟังพ่อใหญ่อัน อิหยังก่อนล่ะ พ่อใหญ่โสพุ่นน่ะ
การบันทึกเสียงนี่เพิ่น อัดเสียงใส่บั้งครับพ่อใหญ่
อย่าออกมา
ว่าบั้งลำ ลำใส่บั้งลำฝรั่งครับ แล้วต่อมานี่
อ่ะ คึกคักเลยพี่น้องนะ นะครับ นี่คอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนี่ ไก่เก่าเลยนะครับ
ที่สามนี่จั่งแม่นลำใส่แผ่นเสียงพลาสติก
พุ่น ไข่อยู่ทางในพุ่นนะครับ
รุ่นแรก
เดี๋ยว
เป็นรุ่น
เข้าไปค่อนข้างยากคอกนี่นะครับพี่น้อง
แต่ว่า
นะครับ ผลพลอยได้ก็คือขี้ไก่เนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ต่อนาทีครับ หันรวย รวย รวยนี่ ได้ 78 รอบ
อ่ะ ปิดก่อนพี่น้อง ปิดก่อน ครับพี่น้อง นี่ก็คือไข่ไก่ที่เฮาไปเก็บมาได้เนาะนะครับ เป็นหยังจะไปเก็บดูแท้ คันขืนไปเก็บซ้ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เห็นบ่ มันเหยียบ เล็บมันจิกเอาแตกเสียหายเนาะนะครับ เมื่อเอามาแล้วเฮาก็จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็วางให้เต็มแผง เมื่อเต็มแผงแล้วเฮาก็จะมัดเป็นถุงนะครับ เพื่อสะดวกในการมาซื้อนะครับ พี่ เอามาเป็นถุงไว้พี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ ของมื้อเช้านี่เนาะนะครับ นี่ได้สองแผงแล้วนะครับ ไข่ไก่นะครับ สดๆ มื้อต่อมื้อนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นราคาย่อมเยา ถืกกว่าท้องตลาดนะครับ ท้องตลาดอาจจะ 120 130 อยู่นี่นะครับ บ่ถึง 120 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นไข่ไก่สดๆ นะครับพี่น้อง จากฟาร์มหลังบ้านเฮานะครับ ท่านใดสนใจอยากอุดหนุนก็แวะมาที่ไอรินมินิมาร์ทนะพี่น้องเนาะนะครับ มีไข่ไก่สดๆ ไว้บริการพี่บริการน้องนะครับ เนี่ย กายออกมาทางพี้ละ ทางท่งไฮ่ท่งนา ทางไปฮั้วไปสวนจะเห็นป้ายร้านไอรินเปอร์เจอร์พี่ ก็แวะเข้ามานะพี่น้องเนาะ นอกจากไข่ไก่สดๆ แล้วก็ยังบริการสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ นะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มทั้งหนักทั้งเบา ข้าวต้ม ขนม นมเนย พวกยากันยุง ผงซักผ้า ยาสีฟัน แม้กระทั่งเครื่องผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงสวนยางนะครับ เฮ็ดให้ยางกรีดดีกรีดนิ่ม น้ำยางหลายก็ว่ากันไป แม้กระทั่งดินปลูกต้นไม้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ดินปลูกต้นไม้ก็มี น้ำดื่ม อาหารเป็ด อาหารไก่ อาหารปลา อาหารหมูนะครับพี่น้อง บริการครบวงจรนะครับ ร้านค้ากลางทุ่งนานะครับ มินิมาร์ทบ้านทุ่งนะ ไอรินมินิมาร์ทเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศสว่างทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ พี่น้องท่านใดกายไปกายมาก็แวะไปขวัญใจชาวทุ่งประจำอยู่นี่บัดนี้นะครับ หลังจากออกมาจาก อบต. แล้วก็ประจำอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่บัดนี้นะครับ นี่มีภาพวิวทิวทัศน์สบายหูสบายตา หรือบางท่านอยากแวะมา น้ำชากาแฟ มาบริการน้ำร้อนนะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วก็นั่งกินเย็นๆ อยู่นี่ก็ได้นะครับพี่น้องเนี่ย มีโต๊ะไว้ให้พี่น้องได้นั่งผ่อนคลายนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้คงจะสั้นๆ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แนะนำงานใหม่ขวัญใจชาวทุ่ง <laughs> ร้านค้ามินิมาร์ทบ้านทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอาไข่เข้าแผงก่อนบัดนี้ สั่งไว้หลายท่านอยู่นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ